ของนายคนเนี้ยตาย เพราะฉะนั้นขั้นตอนพ่อแม่นะจะไปยื่นบวกกับคดีอาญาไม่ได้ เพราะมันเป็นคดีปกครองฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากคดีปกครองต้องไปที่หน่วยงานของรัฐไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มาเลยขอล้านหนึ่งให้ล้านหนึ่งก็จบ แต่ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแล้วตามระเบียบกระทรวงการคลังอะไรก็แล้วแต่ให้แค่700,000พ่อแม่ของคนที่ผู้ต้องสงสัยที่ตายเนี่ยก็ไปต่อที่ศาลปกครองกลางไม่ต้องจ้างทนาย ไม่ต้องจ้างทนายเลยค่ะไปแล้วเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนของศาลถ้าศาลชั้นต้นพิพากษายืนตามหน่วยงานตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตก็ไปใช้สิทธิ์ต่อที่ศาลปกครองสูงสุดถ้าศาลปกครองสูงสุดยืนอีกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องต่อแหละก็ได้แค่นั้นได้แค่700,000ลักษณะนี้เป็นต้นแต่ถ้าศาลปกครองสูงสุดพิพากษาว่าให้ล้านหนึ่งเพราะลูกทั้งชีวิต พ่อแม่จะได้มีเงินเอาไว้ดูแลหลังจากลูกตายไปแล้ว แบบเนี้ยหน่วยงานก็ต้องจ่ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องจ่ายนี่คือ